วันนี้ผมนายนวินอารีวรดมวันนี้จะมาสรุปวรรณคดีระดับตำนานสามก๊กนะครับ ตอนที่โคตรน่าสนใจนะครับ ก็คือตอนที่กวนอูไปรับราชการกับโจโฉนะครับ ใครที่กำลังเรียนเรื่องนี้อยู่ ห้ามพลาดเลยนะครับ นะครับ เรื่องราวมาเริ่มต้นหลังจากที่เล่าปี่กวนอูและเตียวหุยสามพี่น้องร่วมสาบานที่สวนดอกท้อต้องแตกทัพกันในสงคราม โจโฉนะครับ ที่เมืองแหวกด่าน สุดท้ายเล่าปี่และเตียวหุยก็หนีไปได้ ส่วนกวนอูศึกของเราถูกทหารของโจโฉล้อมจับไว้โดยเมืองซีจิ๋วนะครับ แต่โจโฉเนี่ยไม่ได้คิดจะฆ่ากวนอูนะครับ แกเล็งเห็นถึงความสามารถของกวนอูที่เก่งกาจและมีคุณธรรมสูงส่ง โจโฉมองว่าการได้คนแบบนี้มาร่วมทัพจะเป็นประโยชน์ มากต่อ ตนเองมหาศาล แกเลยตั้งตัดสินใจส่งคนสนิทไปเกลี้ยกล่อม แต่กวนอูก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ โจโฉเลยใช้ไม้ตายสุดท้ายนะครับ โดยส่งเตียวเลี้ยว ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าและคนสนิทของกวนอูไปเจรจา เตียวเลี้ยวได้บอกว่าถ้ากวนอูสมยอมสวามิภักดิ์ กับโจโฉ จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต แต่กวนอูก็ยังยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความภักดีต่อพี่ชายร่วมสาบานอย่างเล่าปี่นะครับ กวนอูเลยยื่นเงื่อนไขสามข้อที่โจโฉต้องยอมรับ ถ้าอยากให้เขาไปรับราชการด้วย และเงื่อนไขเหล่านี้แหละครับที่ทำให้คนทั้งแผ่นดินยอมรับในความยิ่งใหญ่ของกวนอู มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ กวนอูขอไปรับราชการกับพระเจ้าเฮียนเต้ผู้เป็นเจ้าเหนือหัวที่แท้จริง ไม่ใช่กับโจโฉนะครับ ข้อสองเมื่อไหร่ที่เล่าปี่อยู่ไหน จะขอไปหาทันที ไม่ว่าโจโฉจะห้ามยังไงก็ตาม ข้อสุดท้ายนะครับ ขอให้พี่สะใภ้ของเล่าปี่ได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย และห้ามผู้ชายเข้าไปในอยู่กับพวกนางนะครับ โจโฉได้ยินอย่างนี้ถึงกับอึ้ง แม้จะเสียดายรู้ว่าสักวัน ต้องเสีย กวนอูไปแน่ แต่ ความชื่นชมในความสามารถและความคุณธรรมของกวนอู โจโฉเลยยอมรับเงื่อนไขทั้งสามข้อนี้อย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ตลอดเวลาที่กวนอูอยู่กับโจโฉ โจโฉก็ให้เกียรติอย่างสุดสูงสุด ทั้งตำแหน่งเจ้าเมืองให้เงินทองและม้าเซ็กทออันเลื่องชื่อ แต่กวนอูไม่เคยหวั่นไหวหรือลืมคำสัตย์ยังคงภักดีต่อเล่าปี่เสมอ จนรู้เมื่อว่าเล่าปี่อยู่ที่ใด ก็เดินทางจากโจโฉ ทันที นี่แหละครับ คือความยิ่งใหญ่ของกวนอู ที่แม้ว่าสถานะ ที่ต้องเลือกระหว่างความสบายและศักดิ์ศรี เขาก็ยังยึดมั่นในคำพูดความสัจจะ ซึ่งตรงกับข้อคิดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือความซื่อสัตย์ความภักดี และการยึดมั่นในคุณธรรมที่เราควรยึดถือนะครับ ใครที่ชอบเนื้อหาสรุปวรรณคดีแบบนี้ หรืออยากให้สรุปเรื่องไหนอีก ลองคอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย